สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับ เป็นฟุตบอลสเต็ป2ในวันพฤหัสที่ 27 มกราคม 2565 นะครับ โดยในช่องนี้นะครับก็คัดบอลเด็ดไว้ให้อยู่ 2 คู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูบทวิเคราะห์กันนะครับ ก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีที่ลงนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ สมัครออโต้ได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์เลยนะครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นคู่ของปารากวัยนะครับกับอุรุกวัยคู่นี้เตะเวลา 6 โมงเช้านะครับ โดยทางปารากวัยเนี่ย 6 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับ ส่วนอุรุกวัยเนี่ย 6 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ ฟอร์มแย่ทั้งคู่เลยนะครับสถิติการเจอกันมีทั้งหมด 6 นัดนะครับ เป็นอุรุกวัยนะครับ ชนะ 3 นะครับ แล้วก็เสมอ 3 นะครับ จากสถิติ 6 นัดล่าสุดที่เจอกันมาโดยตลอดเนี่ยผมมองว่าอุรุกวัยนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ จากตรงนี้นะครับ จากสถิตินะครับ แล้วก็โดยรวมนะครับก็กองหน้าอย่างต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นนักเตะเนี่ยถ้าวัดกันตัวต่อตัวแล้วผมมองว่าอุรุกวัยก็ยังดีกว่านะครับยังมีเอดิสันคาวานี่หรือลุยโซเลสนะครับนักเตะดังๆมีเยอะนะครับในทีม แล้วมาเจอกันนะครับกับทางปารากวัยเนี่ยผมมองว่า วันนี้น่าอยู่มากๆนะครับทางอุรุกวัยนะครับ ราคาที่เปิดมานะครับมันจะเป็นเปิดเสมอนะครับ แต่อุรุกวัยเนี่ยต่อนะครับเสมอบวก 10นะครับก็อยากจะให้อยู่ทางอุรุกวัยไปได้เลยนะครับ ต่อราคาเสมอไปครับ ในคู่ที่2นะครับก็จะเป็นคู่ของฮอนดูรัสนะครับกับแคนาดาคู่นี้จะชัดเจนหน่อยนะครับ แต่เตะเช้ามากนะครับ เตะประมาณ 8:05 นเลยนะครับ โดยทางฮอนดูรัสเนี่ย6นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ 1 และแพ้ 5 นัดติดต่อกันนะครับ จริงๆแล้วจะมีสถิติคือฮอนดูรัสเนี่ยไม่ชนะใครมา 11 เกมแล้วนะครับ แล้วก็ทาง แคนาดาเองนะครับ 6 นัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ 4 นะครับ แล้วก็เสมอ 2 นะครับ สถิติการเจอกันทั้งหมด 6 นัดนะครับ ก็เป็นทางฮอนดูรัสนะครับ ชนะ 2 แคนาดาชนะ 1 แล้วก็เสมอ 3 นะครับ ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ แต่ในฟอร์มล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับจาก 6 นัดล่าสุดผมให้แคนาดาดูดีกว่าเลยนะครับ เพราะว่าทีมที่แคนาดาชนะมานะครับ 3 นัดล่าสุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก คอสตาริกา หรือปานามาเนี่ยล้วนเป็นทีมที่ชนะฮอนดูรัสมาแล้วนะครับ ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ ด้วยฟอร์มล่าสุดตรงนี้นะครับ แคนาดาดูดีกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนราคาที่จะให้เชียร์นะครับ ในเรื่องของแคนาดานี้นะครับ ก็จะให้เชียร์นะครับไปที่ราคาปอนะครับ มันเปิดราคาปอมาราคาน้ำค่อนข้างโอเคนะครับ น่าสนใจมากๆ เพราะมีโอกาสค่อนข้างเยอะที่จะอัดฮอนดูรัสนะครับ จากฟอร์มเลย ก็เชียร์ทางแคนาดาไปได้เลยนะครับ ราคาปอครับ สำหรับวันนี้นะครับในช่องนี้นะครับก็ให้ทีเด็ดไว้อยู่ 2 คู่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ใครไม่ชอบบอลทีมชาติ ก็ไปจัดสล็อตหรือว่าจัดคาสิโนสดได้เลยนะครับ เป็นของแท้แน่นอนแตกง่ายนะครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ผมไปก่อนละครับ สวัสดีครับ